มาจ้าทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ เบิ่งเด้อแนวกินยายบลนะคะ อันนี้จะเป็นลาบสุกนะคะ อันนี้เป็นแกงขี้เหล็ก อันนี้ผักกับของเฮานะคะ กินกับข้าวเหนียว เอามา ผู้ใดสิกินข้าวนำหยุดมา มา มา มาทุกคน กินไปคุยไปนะคะ มาจ้าทุกคนมา กินข้าวด้วยกัน ก็จะเป็นอาหารบ้านๆ เรานี่แหละ อาหารอีสาน เมนูอีสานนี่แหละเนาะ นี่เป็นลาบนะคะ อันนี้เป็นแกงขี้เหล็ก โอ้ สุดยอด เมื่อคืนนี้บนกินผู้เดียวนะ เป็นถ้วย โอเคเด้อค่ะเด้อ โอเค สำหรับคนส่งข้อความทางไลน์ป้องปองแปงแปง ยายบลส่งให้แล้วเมื่อกี้นี่ก็คนหนึ่งนะคะ เพิ่นแอดเบอร์แล้วเพิ่นก็เลยแอดไลน์แล้วเพิ่นก็เลยทักมาหายายบลว่า หนูขอได้บ่ หนูขอชื่อเพจได้บ่ ช่องทางการเข้าเพจได้บ่ ว่าซั่น หนูก็อยากคุย ว่าซั่น ยายบลก็เลยส่งให้แล้ว ยังบ่ได้คุยกับน้องเขาเลยว่าแบบใดนะ ยายบลฟ้าวกินข้าว แล้วก็เห็นเม่นหลายๆ เม่นนะคะ อยู่แวบๆ อยู่ ในการทักมาหายายบลว่าอยากได้ อยากได้ อยากได้ชื่อเพจ อยากได้กลุ่มเพจ กลุ่มอะไรที่มันหลายๆ เพจ หลายๆ ชื่อนั่นแหละ อยู่ในหั้น เดี๋ยวยายบลจะเข้าไปอ่าน กินข้าวก่อนทุกคน ข้าวเช้าเด้เนี่ย ข้าวเช้ายายบล ลิ้นฟ้า นั่งอยู่ทางนอกได้บรรยากาศดี ถ้ามื้อใดมันบ่ฮ้อน มันเหลียวเห็นดอกไม้ต้นไม้ เหลืองอร่ามงามตา ต้องหันพ่อใหญ่โลดแล้วก็ติงตองมาแล้วล่ะ น้องหมูเสาบ่มีเวลาคุยพี่น้อง เราบ่มีเวลาคุย ตื่นขึ้นแล้วก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนเนาะ ก็พักอยู่กับเพื่อนเพื่อน พักอยู่บ้านเฮ็ดงาน บริษัทจะเช่าห้องให้ บริษัทสิเช่าห้องให้อยู่ จะเป็นแบบเหมือนอพาร์ตเมนต์หรืออหย่างเนี่ยสองชั้นเด้ นี่เป็นชั้นหนึ่งกับชั้นสอง มันยังโดนน่ะแล้วอยู่ชั้นสอง ให้นอนชั้นละ8 คนก็ชั้นละ4 คน ทีมงานคนงานเพิ่นน่ะมีอยู่8 คน พ่อใหญ่โลนอยู่ชั้นสองก็มีห้องน้ำ ห้องนอน ห้องนอนจะเป็นห้องโล่งแล้วก็ ใช่ ที่นอนของไผของมันเรียงกันเลย สี่คน ก็มีห้องน้ำข้างบน ชั้นสองลงมานี่จะมีห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัว แล้วก็มีห้องบ่อนนั่งเล่น อยู่นำกันหลายคน เราเคยถ่ายให้เบิ่งเราเคยวิดีโอคอล เราวิดีโอคอลเราก็พากันย่างเราพาย่างเบิ่งนะ เดี๋ยวมันก็เบิ่งในกล้องนำเราล่ะแล้วก็แพนเบิ่งอันนั้นอันนี้ หมู่เราก็เลิกงานมาจั่งซี้นั่งคุยกันยืนคุยกัน เฮ็ดกินตามอัธยาศัยไผมันนั่นล่ะ เจ้าเช้าเจ้าเช้าอยู่ แล้วก็พาขึ้นไปถ่ายห้องข้างบนแล้ว นี่คือห้องนอนนี่คือบนนอนฉันนี่คือห้องน้ำห้องอาบน้ำ จะนอนอยู่นี่กับเพื่อนๆ จาก ขึ้นวันจันทร์ฮอด ขึ้นวันพฤหัส ขึ้นวันจันทร์ฮอดขึ้นวันพฤหัส ขึ้นวันศุกร์แล้วจะกลับไปนอนอยู่บ้าน ขึ้นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นอนอยู่บ้าน เสาร์วันจันทร์มาแต่ดึกมาแต่บ้านมาแต่ดึก โดยการขับรถ4 ชั่วโมง มาหอดบนเหตุงานพญายโลนเมง <laughs> เป็นอย่างนี้บนขึ้นแล้วโลนเมงว่าที่แล้วหัวโลนด้วยพี่น้อง แล้วหัวโลนคนอังกฤษเนี่ยส่วนมากจะหัวโลนนะ ต้องพญายบิวกับหัวโลนจังเพื่อนเราพญายโอ้ยหลายๆคน ส่วนมากเขาจะมีผมนิดๆหน่อยๆเขาจะ ไถ skinhead skinhead ไปเลย นั่นแหละ ก็บอกกันเลยเอิญเราพญายเหม่งพญายโลนเหม่ง น้ำเหมือนเศร้าตื่นขึ้นมาจริงอะ ต้องรีบทำ ภารกิจส่วนตัวเจ้าของเช้า อาบน้ำแปรงฟุ้งแปรงฟันเฝ้ากินกาแฟ เฝ้ามาเฮ็ดงาน เบรกฟงเบรกฟันแล้ว เสร็จจากนั้นก็ มันจะมีเวลาพักเบรก กินกาแฟกินข้าวอีก นั่นแหละย้ำพักเบรกแล้วแล้วยังค่อยแชทมาอีก แต่ว่าก็ได้โทรยาวก็โทรช่วงกินข้าว ช่วงกินข้าวแล้ว กับโทรมากูดไหนเฮา น้ำเฮาสินอน ประมาณนั้น เป็นไงมิง มันนี่ก็ พอเราได้ book ตั๋วโรงแรม book ตั๋วเครื่องบินนู่นนี่นั่นแล้วก็คือเหมือนมันมีความชัดเจน มีความชัดเจนมีความเป็นไปได้ที่ แกจะบินมาแล้วล่ะ คือทุกอย่างมันชัดเจนเพราะว่าเรา book เบิดแล้ว ส่งให้เฮาเบิ่งเบิดหยังเบิ่งเบิด มันนี่หลายๆคนก็เลย เข้ามาแสดงความดีใจกับยายบล แสดงความยินดีกับเฮา แล้วก็ถาม ที่มาที่ไป เราไปเจอกันจากเว็บไหนเพจไหน แนะนำให้แน่ยาย หนูก็อยากมีช่องทางคุยกับฝรั่งคือกันมักสายฝอคือกันแต่บ่รู้ว่าสิคุยแบบใดแชทแบบใด ส่วนมากจะเจอแต่พวกสแกมกับสแกมเมอร์ว่าซั่น จุ่มนอนงอนเพื่อนๆก็ได้ ก็เลย ยายบลก็เลย จะแนะนำเพจที่ยายบล เล่นอยู่ เพจเนี่ยมันมีเยอะแยะนะทุกคนแต่บางคนจะไม่รู้ว่า ช่องการแชทคุยกับฝอหรือหาฝอเข้าทางนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเข้าเว็บเดท ไม่จำเป็นจะต้องไป เสียเงิน บ่จำเป็นจะต้องไปง้อคน เข้ากับแกง ไม่จำเป็นจะต้องไปง้อไปขอร้องคนว่าโอ้หาให้แน่นู่นนี่นั่นนะ เขาหาให้แล้ว เขากระท่วงบุญคุณเด้อพี่น้องสิบอกคันถือผู้บ่จริงใจบ่ดีก็ได้บางคนกะ หาให้แล้วพ่อเฮาเสียได้ดิบได้ดีก็อิจฉาตาร้อนก็ยุยงยุแยงแข้งตะแคงหลัวให้เฮาทะเลาะกันผิดกันเลิกลาก็มี มิฉะนั้นแล้ว อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเฮาหาเองดีกว่า เดี๋ยวยายบลจะแนะนำเพจให้นี่ยายบลไม่ได้ถือว่ายายบล มีบุญคุณอะไรกับพวกเจ้า แค่แนะนำ มันอยู่ที่ความสามารถที่พวกเจ้าจะโพสต์จะแชทจะคุยจะสรรหาจะคัดกรองฝรั่งที่จะเข้ามา เป็นคู่ชีวิตพวกเจ้าเองเด้ป่ะเนี่ยยายบนจะไม่ ไปยุ่งเกี่ยวไปวุ่นวายอะไรคือเฮาแนะนำชื่อเพจให้มุเจ้า search เข้าไปแล้ว คลิกเข้าไปแล้วพิมพ์เข้าไปแล้วเห็นเจอ ยายบนก็บอกว่าให้ ไปสมัคร ขอเขาไปเป็นเพื่อน ขอเขาไปเป็นสมาชิกในกลุ่มเพจน่ะในเพจเนี่ย เขียนความ ประสงค์ของเฮาว่า เราต้องการ เข้ามาหาคู่ แบบระยะยาว บางคนเขาก็สิเขียนไว้ ประวัติเขาแคปชั่นเขาไว้เวลาเขาโพสต์ แนะนำตัว บางคนก็เพื่อ ต้องการ เพื่อนแก้เหงาบางคนก็ต้องการเพื่อนคุย บางคนก็ต้องการความสัมพันธ์ระยะสั้น คือจุดประสงค์ของเขาเขาจะบอกตรงๆ ฝรั่งโพสต์ เขาก็เข้าไปเม่นได้เขาก็เข้าไป say hello ได้ ในกลุ่ม เขาโพสต์ ฝรั่งมันก็เข้ามา say hello เขามาถามเขา you สวย Hello you beautiful I like you I want talk with you you inbox me อันที่บอก you inbox มาหาฉันนู่นนี่นั่นอันนี้คือช่องทางในการที่เราจะมีโอกาสได้คุยกับฝอยายบนขี้คร้านบ่แม่นหยังได้พี่น้องยายบนมือหนึ่ง คุยอยู่บ่แม่นหน่อยๆแล้วกะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยยายบนจะโพสต์รูปแค่2 รูป แต่ยายบนโพสต์หลายเพจ มันก็เลยมีคนแชทมาหาหลาย นั่นแหละ มื้อนี้3 รายแล้ว วันนี้3 รายแล้ว ที่อินที่ไอ add ไลน์เขามาขอยายบนกับส่งให้แล้ว ผู้ใดได้แล้วกะ ถ้าเจ้าบ่ได้มีโปรไฟล์แบบ น่าอายหรือว่าแสดงตัวตนจริงๆอ่ะถ้าเจ้าบ่อายเจ้าก็เม่นบอกในเด้อว่า โอเคย้ายได้แล้ว จังสันจังสี่เนาะหรือว่าผู้ใด เพิ่งเขามาเห็นคลิปแล้วก็อยาก ได้ช่องทางการเข้าเพจบ่รู้ว่ามีเพจหาคู่แบบเนี้ย โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแล้วไม่ต้องว่ากลัวชาวบ้านเราจะไปเห็นน่ะ แอดมา เดี๋ยวบนช่วงค่ะ บ่ต้องไปอยากอายดอก คนเฮาเวลาเฮาได้ดี เขาก็อิจฉาคนที่มันบ่มักเฮา เวลาเฮาลำบากมันก็ เหยียดหยามเฮาดูถูกเฮา นี่เปิ้นบอกเลย ซุมื้อนี้ยายบลบ่สนใจบ่แคร์ เลิกกับคนนั้นยายบลหาใหม่ คนนั้นตายยายบลหาใหม่ คนนี้เลิกกัน ยายบลหาใหม่ หาจนกว่ามันสิอยู่กันได้พุ้นล่ะ หาจนกว่าเฮาสิตายอยู่นำกันตายตากัน บ่ได้หรอก คนที่บ่อยากได้เจ้าก็บ่ต้องเข้ามาขัดหมู่ ยายบลแนะนำว่าถ้าเขาขอช่องทางการติดต่อ ฝรั่งทางเพจนี่มันสิเล่นเฟซบุ๊กหลาย ก็มันเล่นเฟซบุ๊กแล้วมันจังถึงเข้ามาในเพจได้ ถ้ามันอยากไปคุยในไลน์ ฝรั่งส่วนมากบ่เล่นไลน์ ถ้าเป็นไลน์นี่ แสดงว่าฝรั่งอยู่ไทยบ่ต้องไปคุยดอก ถ้าฝรั่งคุย WhatsApp กับ Messenger น่ะ แอดโหลดคุย ที่ผมก็เลยแต่แนะนำแหละทุกคนเอ้ย แต่ความสำเร็จมันอยู่ที่ความพยายามของหมู่เจ้า ยายบลก็บ่ทันสำเร็จก็รอให้เพื่อนๆ ให้กำลังใจคือกันนั่นล่ะลุ้นนำกันนี่ล่ะ ยายบลก็เฒ่าแล้วเด้อบ่แม่นเด็กน้อย58 59ปีใหม่นี่แล้วจะย่าง59แล้ว แต่ยายบลก็ยังได้ผู้บ่าวคุยรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่เด้ ยายบล58พ่อใหญ่ ที่เดทสิเดทกันไว้เนี่ย แล้ว59ยายบล58ก็ถือว่าเป็นผู้บ่าวที่รุ่นราวคราวเดียวกัน ก็บ่ได้แม่นว่า เฮา58 59เฮาได้ผู้ชายได้ ผู้บ่าว70 80บัดนั้นเฮาก็สิไป มันก็แม่นอยู่ได้ก็เอาอยู่แต่ว่า คือรู้บ่พี่น้อง คือความลำบากมันจะมาเยือนเราเร็วเกินไป เป็นหยังเขาว่าความลำบากจะมาเยือนเฮาเร็วเกินไปบ่แม่นลำบากหยังเด้ ลำบากที่เราจะต้องดูแลผู้เฒ่า ดูแลผู้เฒ่า take care ดูแลคนแก่ เขาเฮ็ดหยังบ่ได้เขาก็ต้องเฮ็ดให้ ตอนยายบลอยู่กับพ่อใหญ่บิวเนาะได้โตนซาดเด้พี่น้อง แล้วก็แบบเราผู้ใหญ่ผู้อ้วนเนาะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานพาร์ทไทม์เนาะไปโรงแรม ป่าตองเบลป่าตองเบป่าตองเบ ตื่นขึ้นมาแล้วก็เข้าไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันโน่นนี่นั่นแล้วเสร็จ เขาก็เตรียมเสื้อผ้า เตรียมนั่นนี่ไว้ท่าเรา ถุงเท้าเตรียมไว้ พอเราออกจากห้องน้ำมาปุ๊บ เขาก็ ซอยใส่เสื้อผ้าซอยใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าซึ่งเขาก้มยากแม่นบ่ ซอยคือยัง น้ำเมื่อคืนก็คอยเบิ่ง เราเข้าห้องน้ำ ก็ย้านเราไปล้มไปหยัง หยิบจับนู่นนี่นั่น หาแนวอยู่แนวกินหาเหล้าหาเบียร์นู่นนี่นั่นให้ ประมาณนั้น แต่ก็ถือว่าพ่อใหญ่บิวนี่ ที่เราตายไป ที่ยายบลไปอยู่นำเลาหรอก ก็ถือว่าเราก็ยังบ่ยากปานใด บ่ได้คันขี้คันเหี่ยว ปฏิตายก็แม่นเข้าโรงพยาบาลป่วยปัวกันเราก็แม่นตายเอาโลด แต่ว่าถ้าสมมติว่า เฮาไปได้ ผัวที่ว่าอายุ70 80ขึ้นไปแล้วนะ เฮาก็สิอยู่นำกันบ่โดน นั่นแหละ ความลำบากในการที่เราจะ take care ต้องมาเยือนเราแน่นอน เขาเฒ่าแล้ว เขาบ่อยากไปอยู่บ้านพักคนชรา ลูกเต้าเขาก็บ่มีเวลาจะมา take care ฝรั่งเป็นจั่งซั้น เขาก็ต้องหาผู้หญิงไปดูแล ก็แสดงว่าเขาหาเราไปเป็นเพื่อน ดูแลกันยามแก่ยามเฒ่า เขาก็ต้องเตรียมใจเด้ ถ้าเขาได้เฒ่าเฒ่าจั่งซั้นเขาก็ต้องเตรียมใจเด้ทุกคน เจ๊บุญก็เว้าว่า ถ้าเจ๊บุญหาใหม่อะ ก็คืออย่าให้เกิน70เถอะ70ถอยลงมา70ถอยลงมาหาเฮาบ่แม่นว่า70ขึ้นไปเฮาบืนนำมันบ่ไหวเด้ทุกคน มีพ่อใหญ่หนึ่งประเทศตุรกี เฒ่า หนวดแล้วนี่ขาวเฟอะ โทรมาหายายบลซุมื้อซุมื้อ เราสิเว้าไทยได้หน่อยนึง โอ้ยายบลก็ บ่อยากเว้านำบ่แม่นหยังดอกคือเหมือนกับว่า เราสิจริงใจกับเฮา เรา70แล้วเด้พ่อใหญ่น่ะ70เราผู้บ่อ้วนเด้ ตุรกีนี่ก็ มันบ่แม่นแขกโอ้มันบ่แม่นฝรั่งพี่น้องมันเป็นแขกพวกแขกขาว มันบ่แม่นฝรั่ง เราหุ่นคล้ายๆพ่อใหญ่สวีเดนนั่นแหละหุ่นแบบนั้นเลย สูงๆ ขาว แบบคือฝรั่งนั่นแหละ โทรมาซุมื้อซุมื้อ บอกน้องเฮาดีดี ถามข่าวเฮาแต่ละมื้อ How are you อยู่สำบายดีบ่ How are you darling จังสันจังสี่ อยู่กำลังเฮ็ดหยังอยู่ฉันคิดถึงเธอเด้อจังสันจังสิแล้วก็เว้าไปตามเรื่องเล่าล่ะ บัดนี้ ยายบ่นว่าเออพ่อใหญ่อันนี้ ส่งแบบสิมาจีบเฮาแบบจริงจัง แล้วมันก็เลยบ่อยากเสียเวลาบ่อยากให้เราแบบมาเสียเวลานำเฮา ยายบลก็เลยว่า ฉันขอโทษเด้อ ฉันมีคนคุยที่ใช่แล้ว ยายบลก็เลยบอกเรา เราก็เลยบอกเราเลยตัวเราอยู่ดอก ก็มีหลายคนที่แบบว่าเหมือนจะจริงจัง แล้วก็อีกหลายคนที่เข้ามาแบบ สองมือโพสามมือโพเข้ามาแล้วก็มาหวานแบบหวานหวานคำหวาน ยายบลบล็อกพวกนั้นคือยายบลบล็อกยายบลบ่เอาไว้ แล้วก็จะมีคุยแบบเป็นเพื่อน คุยแบบเป็นเพื่อนจังมิเกลนี่ที่ว่าเป็นคนประเทศบัตนะประเทศ บักมันหยังนะ ที่ว่ายายบลว่าเราหน้าตาดีเรารอนะ อายุไล่เลี่ยกันกับยายบลเนี่ย เราเป็นครูเฮ้ เราเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้ววันนี้เราอยาก ครูสอนพิเศษเนี่ยแล้ววันนี้เราอยากเรียนนวด เราบุกตัวแล้วเราสิมาเดือนกุมภาเราสิมากุมได้สิมาเมืองไทยกุมภาเราสิมาศึกษาเรื่องนวดเรื่องหยังนี่ล่ะมาเที่ยวมาศึกษาเรื่องนวดมัสซาจไทย อันนั้นคุยกันแบบเพื่อน กับพ่อใหญ่อัน กับบักอัน ที่มันเป็น นั่นผู้ดูแลกลุ่มเพจ ที่เราอยู่ที่มันเฮ็ดงานอยู่บ่อน้ำมันน่ะ อันนั้นวิดีโอคอลกันให้เขาเห็นเบิดซุอย่างเป็นคน ผิวสีกาแฟบ่มันบ่ได้ออกดำเมี่ยงบ่ได้เขียวขาวบ่ได้ดำปีเด้ออกเป็นสีผีกับสีกาแฟ อันนั้นก็เป็นเพื่อนกันก็คุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แต่ก็บ่ได้ทุกมื้อละ คือเฮาก็เบนเข็มมาหาพ่อใหญ่โลนที่เป็นตัวจริงแม่นบ่ก็เลยบ่ได้อิหยังมากมายกับพวกเพื่อนก็คุยแหน่บ่คุยแหน่อิหยังเสีย หลังจากที่ยายบนมาเว้าเรื่อง พ่อใหญ่เจอตัวจริงแล้วแล้วบุกตัวสิมาเดทมาหยังแล้วจังซี้บุกโรงแรมบุกเครื่องบินนู่นนี่นั่นคือชัดเจนแล้ว บัดนี้ก็เลย มีหลายคนนั่นล่ะก็สนใจว่าเออยายไปเจอกันยังไงอู้ติดต่ออันอ้นบอกช่องทางแน่บอกเพจแน่ซื้อเพจหยังสิเข้าไปลองเล่นเบิ่งนู่นนี่นั่นก็เลยเยอะ บัดนี้พอมีคนเข้ามา สนใจเรื่องอยากได้ซื้อเพจซื้อหยังยายบนก็บ่ได้อันนั้นยายบนก็ส่งให้ส่งให้ส่งให้ มื้อนี้ก็3แล้วนะมื้อนี้3ไลน์แล้วที่ยายบนส่งให้แต่ว่าส่วนมากจะเข้ามาทางไลน์เพราะว่ายายบนให้เบอร์ไลน์ ให้เบอร์ไลน์ที่แอด เอา
เดี๋ยวกล้องเขาแมวไปไว้หน้าบ้านลูก
มานี่ เขาก็เลยให้ไปกับแบบว่าบ่ได้หวงได้หยังนะทุกคนก็อยากให้เพื่อนๆ FC ของยายบนน่ะ เจอนะคะเจอ จะเป็นด้วยแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นเพจไหนก็แล้วแต่แต่ยายบนส่งให้นี่คือมันหลายเพจหลายสื่อ ยายบนก็บอกว่าเข้าไปเลยทุกเพจที่ยายบนส่งให้เข้าไปเลยทุกเพจเลย ยายบนแคปซื้อให้แล้วนะเจ้าเข้าไปในเพจแล้วเจ้าก็ไปพิมพ์หามันก็สิเด้งขึ้นมาแล้วก็เข้าไปสมัครแบบว่าส่ง ข้อความเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกในกลุ่มเพจ แล้วเขาก็จะ มีขอถามมาว่าคุณต้องการเข้ามาเพื่ออะไรเขาก็เขียนคำอธิบายไปว่าฉันต้องการเข้ามา หาคู่แบบถาวรหาคู่แบบระยะยาวโน่นนี่นั่นก็ นั่นไป เราถ้าเขาอ่านแล้วเขาก็อนุมัติเราอนุมัติคุณให้เป็นสมาชิกในกลุ่มเพจคุณสามารถ พูดได้ เขาก็เอาเลยป่ะนี่รูปเขาโพสลงไปแนะนำตัวตนแคปชั่นที่เราต้องการจะสื่อให้ฝรั่งมันรู้ พ่อ ผู้ดูแลกลุ่มเขามาอ่านเบื้องแล้ว เขาเห็นว่าไม่ผิดกฎไม่อะไรอะไรแล้วเขาก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้กับเพื่อน ในสมาชิกในเพจเห็น ในกลุ่มเห็นแล้วมันก็จะมีผู้นั้นทักมาผู้นี้ทักมาโน่นนี่นั่นเลยเป็นช่องทางที่เราจะได้คุยหลายคักเจ้าสิคุยไหวบ่ มีฮอดอินเดียมีฮอดตุรกีมีฮอดแขกมีฮอด นี่หยังล่ะ ดำดำเดิมเดิมหมดนะหลาย มีฮอดมาเลเซีย มีฮอดสิงคโปร์คปู แต่ว่ายายบลอยากแนะนำว่าถ้าเพจไหนเขานิยม ฝรั่งโซนยุโรปน่ะเฮานิยมฝรั่งโซนยุโรปเฮาก็ไปโพสต์เพจนั่นบ่อยๆเอา แต่ยายบลนี่เวลายายบลจะโพสต์ที่หนึ่งนี่เนาะ รูปใบเดียวยายบลจะโพสต์ทั้งเป็น10เพจเลยเด้ ติ๊ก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 ปิ้งไปเลยกลุ่มเพจ <laughs> วันนี้ก็ไล่เบิ้งแล้ววันนี้บักนี่มาจากเพจใดบักนี่มาจากเพจใดไล่เบิ้งแล้ววันนี้ทุกคน เอาตามนั่นแหละทุกคนมาเนี่ยยายบลเข้าบ้านก็อิ่มแล้ว มานั่งส้มดอกไม้เดี๋ยวเลี้ยงๆสิได้ ไอ้นั่นสิได้หด สิได้ฉีดน้ำให้เขาเพราะว่ามันหลายมือแล้ว หลายมือแล้วฝนบ่ตกทุกคน ต้นไม้เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยว วันนี้ดอกทองอุไรฟังทางพูนพี่น้องมั้ง ยังเฮ้ออยู่พุ่น ทางหนทางรถพุ่น มานั่งนี่โอ้ยบรรยากาศดีบ้านนี้บนบรรยากาศดีครับพี่น้อง